ฝุ่นจิ๋วอันตราย ระวังระวังให้ดี ลองมองดูสิ วันนี้ธงสีอะไร สีฟ้าปลอดภัยสบายใจ สีเขียวท้องฟ้าสดใส สีเหลืองอย่าไว้ใจ ใส่หน้ากากอนามัยทันที สีส้มควรอยู่ในอาคาร สีแดงอันตรายร้ายแรง จะออกไปเล่นกลางแจ้งต้องดูให้ดีธงสีอะไร ฝุ่นจิ๋วอันตราย ระวังระวังให้ดี ลองมองดูสิ วันนี้ธงสีอะไร สีฟ้าปลอดภัยสบายใจ สีเขียวท้องฟ้าสดใส สีเหลืองอย่าไว้ใจ ใส่หน้ากากอนามัยทันที สีส้มควรอยู่ในอาคาร สีแดงอันตรายร้ายแรง จะออกไปเล่นกลางแจ้งต้องดูให้ดีธงสีอะไร
สวัสดีสวัสดีวันจันทร์ พบกับพี่รุ่งแจ้งเตือน และทีมศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร Live สดเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาประมาณ เก้าโมงเช้า ในช่วงแรกเรามาติดตามสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า จากสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ข้อมูลจากเว็บไซต์ แอร์ บี เค เค ในภาพรวมวันนี้ ส่วนใหญ่คุณภาพอากาศดีถึงดีมาก เป็นสีฟ้าและสีเขียว สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ข้อมูลวันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา แปดโมงเช้า ค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตรวจวัดได้ เก้าจุดหนึ่ง ถึง ยี่สิบสองจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่ามาตรฐานไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร วันนี้ไม่เกินมาตรฐานในทุกพื้นที่ จากแอปพลิเคชัน แอปพลิเค วันนี้พาไปดูข้อมูลที่เขตบางบอนนะคะ สถานีตรวจวัดอยู่ใกล้ตลาดสุขสวัสดี ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรวจวัดได้ สิบแปดจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศดีเป็นสีเขียวค่ะ สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ หากท่านต้องการทราบข้อมูลรายชั่วโมงนะคะ คลิกที่เมนูนี้ค่ะ จะแสดงค่าข้อมูลรายชั่วโมงณเวลานั้นๆนะคะ หากบริเวณที่ท่านอยู่ค่ะ ไม่มีสถานีตรวจวัดนะคะ คลิกที่เมนูหากอยู่ไกลจากจุดตรวจวัด จะแสดงค่าคุณภาพอากาศบริเวณที่ท่านอยู่โดยใช้ข้อมูลจากรัศมีใกล้เคียง ห้า กิโลเมตรค่ะ นอกจากนี้ยังมีพยากรณ์คุณภาพอากาศล่วงหน้าในวันนี้วันพรุ่งนี้และวันถัดไปค่ะ หากท่านต้องการทราบข้อมูลที่จุดอื่นนะคะ คลิกที่เมนูแผนที่ค่ะ จะแสดงเขตให้ท่านเลือกทั้ง ห้าสิบ เขตนะคะ สามารถตรวจสอบข้อมูลคุณภาพอากาศได้ค่ะ สำหรับปัจจัยที่นำไปสู่การสะสมตัวของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีทั้งปัจจัยที่สามารถควบคุมได้และไม่สามารถควบคุมได้ ปัจจัยที่สามารถควบคุมได้คือการเผาในที่โล่ง จากการตรวจสอบข้อมูลจุดความร้อนฮอตสปอตผ่านดาวเทียม จากหน่วยงาน นาซา ไม่พบจุดความร้อนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร หากพบเหตุการณ์เผาในที่โล่งโทรแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า และแอปพลิเคชัน Toffee Fondue เพราะการเผาไหม้เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาสภาพอากาศที่ส่งผลกระทบต่อฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถควบคุมได้ แนวโน้มการระบายอากาศใน ช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ถึง แปด กรกฎาคม การระบายอากาศส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ดี ขณะที่ชั้นบรรยากาศใกล้ผิวพื้นมีลักษณะเปิดสลับปิดและมีโอกาสเกิดฝนตก คาดว่าความเข้มข้นของฝุ่นละอองมีแนวโน้มมีค่าต่ำ คาดการณ์วันนี้นะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ อย่าลืมพกร่มกันก่อนกลับบ้านด้วยนะคะ การคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ของกรมควบคุมมลพิษในช่วง เจ็ด วันข้างหน้าในช่วงวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด มีแนวโน้มไม่เกินมาตรฐานค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลสนับสนุนจากกรมอุตุนิยมวิทยาและกรมควบคุมมลพิษ สำหรับมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของกรุงเทพมหานคร สำนักงานเขตเข้มงวดในการตรวจแหล่งกำเนิดมลพิษเป็นประจำเดือนละสองครั้ง สำหรับแผนการตรวจแหล่งกำเนิด พี เอ็ม สองจุดห้า ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการตรวจสถานประกอบการโรงงาน ยี่สิบห้า แห่งในพื้นที่ สาม เขต ได้แก่เขตประเวศ สวนหลวง สาทร มีการตั้งจุดตรวจสอบตรวจจับรถยนต์ปล่อยควันดำ สิบ จุด ร่วมกับบกจล กทม กรมควบคุมมลพิษ กรมการขนส่งทางบก ในพื้นที่เขตบางบอน บางนา สายใหม่ มีนบุรี ลาดกระบัง สะพานสูง บางแค บึงกุ่ม คลองสามวา วันนี้มีการตรวจรถควันดำในสถานที่ต้นทางนะคะ สี่ แห่ง ในพื้นที่เขตภาษีเจริญค่ะ ดังเช่นทุกวันนะคะ ขอฝากติดตามตรวจสอบค่าฝุ่น PM สองจุดห้า จากแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ แอร์ บี เค เค สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นบนหน้าจอค่ะ เยี่ยมชมเพจ Facebook ของศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร เพจ Facebook ของสำนักสิ่งแวดล้อมกทม และเพจ Facebook ของกรุงเทพมหานคร สำหรับวันนี้นะคะ พี่รุ่งขอจบการรายงานสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ในช่วงแรกไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ และขอเชิญพบกับช่วงหนึ่งนาทีกับ พี อาร์ สสลนะคะ ขอเชิญพบกับน้องแป้งค่ะ วันนี้มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังเชิญรับชมค่ะ
สวัสดีค่ะพี่รุ่งสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนึ่งนาทีกับพี่อาตลอดเช่นเคยนะคะวันนี้นำคลิปดีๆมาฝากเช่นเคยนะคะเป็นคลิปเรื่องตลาดนัดมือวิเศษสัญจรนะคะของกลุ่มงานพัฒนาการคัดแยกมูลฝอยพื้นที่สองนะคะสำนักงานยุทธศาสตร์จัดการมูลฝอยนะคะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญติดตามรับชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีตลาดนัดตลาดมือวิเศษสัญจรกทมหนึ่ง
ฮะ มีตลาดนัดมือวิเศษสัญจรกทมหนึ่ง
ฮะ มีตลาดนัดมือวิเศษสัญจรกทมหนึ่ง ฮะ มีตลาดนัดมือวิเศษสัญจรกทมหนึ่ง ฮะ มีตลาดนัดมือวิเศษสัญจรกทมหนึ่ง
ฮะ มีตลาดนัดมือวิเศษสัญจรกทมหนึ่ง
มีตลาดนัดมือวิเศษสัญจรที่กทมหนึ่ง
ฮะ มีตลาดนัดมือวิเศษสัญจรกทมหนึ่ง ฮะ มีตลาดนัดมือวิเศษสัญจรกทมหนึ่ง กลับมาอีกครั้งกับตลาดนัดรีไซเคิลกทมหนึ่งในรูปแบบใหม่ เพราะครั้งนี้เราจับมือกับมือวิเศษสัญจร X บ้านนี้ไม่เทรวม พบกับกิจกรรม สี่ กิจกรรม คือ รับซื้อขยะรีไซเคิล น้ำมันพืชเก่าแลกใหม่ลงทะเบียนแอป บี เค เอส เค จ่ายค่าธรรมเนียมขยะ ถังหมักโอเค เปลี่ยนขยะเศษอาหาร เป็นปุ๋ย ทุกวันพุธที่ สาม ของเดือนเวลา เก้าโมงถึงเที่ยง ณ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครหนึ่ง ฝั่งถนนดินสอแล้วพบกับตลาดนัด มือวิเศษสัญจร X บ้านนี้ไม่เทรวม
ค่ะเป็นคลิปที่น่าสนใจใช่ไหมคะอยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันร่วมคัดแยกคัดแยก ขยะนะคะไม่ว่าจะเป็นของใช้ในบ้านที่ไม่จำเป็นนะคะแล้วก็พวกขยะต่างๆนะคะสามารถช่วยลดขยะในระบบของจากการกำจัดของกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่กับการรายงานสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า นะคะจากทีมศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครแล้วก็สาระดีๆในช่วงหนึ่งนาทีกับ พี อาร์ สสลนะคะได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาประมาณ เก้าโมงเช้านะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ